สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะป้าดอกล่ามเด้อค่ะ พี่สาวคุ้มพันตุลากันเด้อค่ะ พอดีมื้อนี้พี่อ้ายลุงสุภาพสิมาใช้นะคะ เราไปว่านปลามาจากสาเนี่ยค่ะ
ปลามาได้แล้ว
เนี่ยสานี่เด้อค่ะเด้อแต่ว่าครูพันมาไทยบ่ทันบัดทีนี้ก็มาเห็นแต่ปลาที่เอาขึ้นมาจากสาแล้ว อันนี้ยี่เฮ็ดหยังป้า
อันนี้จีเอียบหนึ่งนะ
อ๋อทอด
หนึ่งใส่ผักคือเก่านะบ่ทอดดอกวันนี้เขาจีเฮ็ดปลาอหย่างรอทอดมันปลาว่าซั่นเนี่ย
เหรอ เออเอาขัวก้อนขัวก้อน
เออ
ขัวให้เราก้อนขัวก้อนปลาดอกขัวให้เพิ่นเบิ่งดูขัวขัวขัวเลย
ขัวจังได
ขัวออก
ขัวแล้วเลย
เอาขัวอีกขัวอีกขัวอีกเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ขัวอีกเออเพียค่ะเบิ่งปลา
อันนี้ขัวแล้วแล้วล้างไว้เรียบร้อยดี
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวค่ะเนี่ยเบิ่งดูพี่น้องปลาอยู่นาเฮานี่แหละค่ะพูดอ่ะโอ้ยเบิ่งพี่น้องปลาดอกเอามาใกล้ๆเพิ่นเบิ่งดูเนี่ย อันนี้เฮ็ดแล้วแล้วว่าที่ไปหยังก็เมนูหยังก็
เอียบเอียบแล้วก็หนึ่งใส่ผักดอกผักแขคือ
โอ้
ยามมื้อเช้านะจ้า
โอเคจ้าโอ้เป็นตาแซ่บค่ะได้แล้วนะอาหารนะ
ใส่หยังแล้วก็
ค่ะบ่ได้ซื้อเด้ค่ะ มีแต่อันนี้แหละหาเอาใน
อันนี้
สระเฮานี่แหละ
เมนูมื้ออื่นเช้า
เมนูมื้ออื่นเช้าอันนี้เมนูมื้อแลงติ
อันนี้ที่เฮ็ดให้หลานว่าซั่น
อ๋อ
มันปลา
อันนี้กี่ทอดมันปลาให้หลานซั่น
เอาขัวเกล็ดเอาไอ้นี่ออกคือเก่าละ
ขัวเกล็ดออกเลยเฮ็ดหยังซับ
สับให้พ่อเขาสับ
เอาเฮ็ดเลยปะอันนี้ก็สถานที่เฮ็ดก็อยู่หนาเด้อค่ะ
นะ
อยู่หนาเสียนเศรษฐกิจพอเพียง
บ่ยาก
เออ
โอ้ยตายตายตาย
ไปเลยโด
นี่ก็ยี่ทอดมันปลาสับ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 
อันนี้ก็พริกเก็บมาจากสวนท้องใดนี่ติ
เฮ็ดแก้วเขียวมื้อเช้า
เออพริกเก็บไปเฮ็ดแก้วเขียวมื้อเช้า
กับหนึ่งปลา
จ้าเบิ้งไทยเบิ้งเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยผลผลิตที่เขาเก็บมาเนี่ยมีปลามื้อเนี่ยก็จะมีไข่
เออพูดละ
ไข่ก็เก็บมาจาก
อันนั้น
จากไอ้เหล้าว่างใดอันนี้ค่ะ อันนี้ก็ปลาเนี่ยปลาเนี่ยค่ะ ให้เห็นว่าอันเขาบ่ได้ซื้อได้หาปลาดอกปลาจ้อยเอามาเมื่อคืนนี่ก็เด็ดมาจากสวนค่ะเนี่ยอาหารเขาอะได้แล้วมื้อยาอันนั้นนี่อย่างป้า
ต้มมัน <laughs> มันหนึ่งมันหนึ่งมัน
หนึ่งมัน
ข้าว
เอามาจากไหน
จากสวนนี่ละ
เออ เนี่ยค่ะ บักสวนเศรษฐกิจพอเพียงเด้อค่ะ เนี่ยไข่ปลาคุ้มพันก็เอาไข่อยู่หนานี่แหละไปเฮ็ดกินอยู่โรงเรียนก็ได้เนี่ยไทยเบิ่งอยู่น้ำให้น้ำหนาเฮาเนาะกะไออุปกรณ์วัสดุอีหยังก็จิบ่ค่อยเรียบร้อยปานใดแต่ว่าก็มีความภูมิใจ ค่ะ
เออ
ก็ต้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจให้เนาะ คุณฤทธิ์เอาพริกมานี่คุณฤทธิ์มา คุณฤทธิ์มา เอาพริกมาหน่อยเอาพริกมาเทตรงนี้
แม่เขาบอกว่าจะให้พาไปหินกอง
เดี๋ยวเอาพริกมาก่อนไปทำไม
ไปถาม
ถามราคาอ้อยเหรอ
เหรอ
อื่นที่ได้ตัดอ้อย
ฮะ
ไหนพริก
พริกแล้วนะ ตัดอ้อยส่วนใดล่ะ
ส่วนแม่นอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ
เหรอ นี่ค่ะ
อยู่นั่นนะอยู่ตรงไหน
เนี่ยพริกอยู่ในถังเนี่ย
ไหนไหน เนี่ย
เออ เอามาใส่จานมา เทใส่จานมาเลย อันนี้พริกกลับไปเก็บมาแล้วมันบอกน่าจานกับพี่แหละ เดี๋ยวเขาจะไปล่างอยู่ เออเนี่ย ทายเพิ่นเบิ่งว่านี่กับพริกเก็บมาจากสวน กับไข่นี่ค่ะ ไข่แล้วก็บักอือ ปลาพี่สาวกำลังเฮ็ดอยู่ด้วยค่ะนี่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 
หมาบ่ทันสอนขึ้นปวด
หมาบ่ทันตอนปวดสั้นวะเนี่ยค่ะ มีไข่ไก่มีปลามีฟักทองมีพริก เอาไปเบิ้งป้าอีกทีนะ ปลาดอก เฮ็ดปลา เดี๋ยวไป
ยัง
เออเฮ็ดไปเฮ็ดไป แขะขี้ปลาออกโอ้ย แต่มันเลียกันเลยเท่าเนาะ โอเคเนาะป้าเนาะเดี๋ยวไปทายผักก่อนเด้อ
จ้ะไป
เอออันนี้ปลา
สวน
เดี๋ยวไปพาไปเบิ้งสวนผัก
ไปยังคนละเขาไป
เออ
ดอกแคอีกแล้ว
ไปดูสวนผัก ไปดูเก็บดอกแค ผักนี่เขาก็ได้ นั่นเด้อค่ะได้ หดน้ำเด้เนี่ย หดน้ำเป็นแท้ นี่ก็อ้อย ส่วนหมอนป้าจ้อยงาม พริก มีพริกมีบักเขือ นี่ค่ะผัก เนี่ย พาเบิ้งเล่าไก่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนไปเก็บอะไรมา
ดอกแคค่ะ
เก็บมาจากไหน
นี่ค่ะต้นอยู่นั่น
จะเอาไปทำอะไรกิน
ไปใส่
นึ่งปลา
นึ่งปลา
ป้าแม่ทำไว้แล้วเนาะโอเคสวัสดีแล้วที
ใช่ค่ะ สวัสดีแล้วค่ะ
โอเคค่ะไก่ค่ะไก่พาวินีครูพาวินีเก็บไข่ไปแล้ว อันนี้ก็มาท้ายลอกข้อไก่ให้เบิ้งเด้อค่ะเนี่ยนี่ กินข้าวยังลูก กินข้าวยังคะ นี่ค่ะ ไก่น่ารักมากเลย วิโรจน์ได้ครูวิโรจน์ได้มีอันนั้นอีกไหม มีอะไรอ่ะ เนี่ยค่ะต้นดอกแค ดอกแคสีแดง อันนี้ก็จะมีคอกวัว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครูวิโรจน์ปิ่นงามสวัสดีครับ กำลังดูแลไอ้ฝรั่งพอกินยัง
มันไม่หวานเลยนะ
ไหนต้นไหนอยากกิน
ไม่หวานหรอก
นี่ค่ะวัวลุงภาพค่ะวัวลุงภาพ วัวลุงภาพ ไหนอ่ะ
นั่นนะไม้ไผ่พาดอยู่นั่นนะ
ไหน เนี่ย ไหนไหนไหน นี่เหรอ
อยู่นี่
อันนี้ใช่ไหม
เนี่ย
ไหน
อันนี้
มาเอามาไหน
น่าจะเน่า
ไหนมาดูสิสุกไหม
เนี่ยลูกเนี้ย
เอาดึงมาดึงมาเด็ดมาเด็ดมา
นี่อันนี้ไม่สุก อันนี้ยังไม่สุกด้วยเนี่ยแต่พอกินได้
ฝรั่ง ฝรั่งมา นี่ค่ะจากสวนเราเลยได้ค่ะเนี่ย
มันไม่หวานน่านะ
จากสวนเราเลย ฝรั่งพันธุ์อะไร
ฝรั่งกิน
กิมจู ชอบ ชอบค่ะ ข้าวโพด แก่แล้วค่ะ ผัก อันนี้ผักปลาดอกด้วยค่ะผักปลาดอก อันนี้กับข้าวโพดอาทิตย์นั้นยังบ่ใหญ่เลยอันนี้ใหญ่แล้วเนี่ย ใหญ่แล้ว มาเบิ้งสวนเศรษฐกิจพอเพียงเลยค่ะ มีสระน้ำ บ่อปลา ปลูกทุกพื้นที่ บ่อปลาค่ะ สองครั้ง ส่วนเศรษฐกิจพอเพียงเด้อค่ะพี่น้อง มีบ่อปลา มีคอกวัว มีผลไม้ น่าจะเกือบทุกอย่างนะ พืชผัก นี่ก็ลำไยค่ะ ละมุด กล้วยค่ะ กล้วย ลำไยค่ะ ขี้เหล็ก มะกรูดค่ะ มะยม พริกศิลปี ดีปีนี่ เอาไปใส่ขั่วกบพี่น้อง มะแว้ง ดกเต็มต้นเลย
บางทีเวลามันเหลือน้อย รีบกลับบ้าน รีบทำโน่นทำนี่ไง มันก็เลยไม่ได้หมดพื้นที่ไง
แล้ว
แต่ส่วนใหญ่ที่เสียบก็อยู่
แต่ป้าบุกปงปงตั้งมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ เป็นหลายอาทิตย์แล้ว ไปเสียบไว้มันป่งขึ้นมา มันนั่นขึ้นได้อีก เอาไปอีกเนาะ บ่ทันเผาดู
มา